น้องบัวอีกแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเนาะมา,าสนุยสนุยกันพามาน้องบัว,วเนาะเฮ้ยปวดหัวแดวดแดดทำอิดวาซีพากันตำม้มะฮุงแต่คอยลืมเขาปุ้นยเรื่อยพี่น้องขี้ขาดลบขึ้นเมื่อเอาสุดท่า,าได้ตำซ้ำบอกกันมาอยากกินนั่นอันนี้ อยากกินหมกบัวเพิ่นกะพามาเอาเนาะพี่น้องพามาเอาแต่บ่ได้ลงเอาบอกว่าลงเอาบ่ได้เมื่อวานเนี่ยเขากลับบิดขึ้นเมื่อคายกับอันมันบ่ค่อยมีนเนาะมันอยู่หลึกลงมาเอาเพิ่นกระใส่จะคของน้องลงไ้กินีนพี่น้องไอ้ขาหลายขนาดน้องกับน้องเพิ่นกระใส่จะคของเพิ่นลงไปเอาอีกน้ำน้องเนี่แหละพี่น้องที่ค่อย มาเอาบัวแบบไปต่ำมือนันกับชาพคกับน้องแพลวเนาะมือนันกับไส้น้องแพลลงไปเอามือนในไส้จะโค้งนองลงไปเอาผู้ยากเปดบะลงเลยใส่จะโค้งน้องลงไปเอาให้อีกอุ้ยพักขนาด หนาวน่นี่ลมสัตว์ตาตาดรมสัตว์วูวูลงน้ำอีกมูวาดนี่ละวะเอาไปขายเออชาอุยลงมาเอาเอาไปขายค่ะน้าม,มันอยากบกเนาะมันเลยอันเรลียวสูงสิเลย แกบอไี้พี่น้องนอนหามากเลยไปย่าจะขึ้นนอนหามากเลยกำหนดเด้มีกำหนดมีจำกัดมีการจำกัดล้มแ้งอะไรนี่ยังลายย่งอเขาขึ้นว่านอยู่แตยังลายอยู่ถ่ายรูมามาถ่ายรูเห็นไหมนี่เ็จกะตี้ เอาใบบัวมาใส่หัวกะเอาใบข้างหนึ่งปกตา <c oughs> <c oughs> คือสิกินแกงน้ำไม้แทนเลยเมื่อนี้ที่น้องว่าชิตำหูงก็ลืมข้าปุ้นมื่อหน้าจากชิตำนดาราเฮ้ยยิ้มเฮ้ยเ <c oughs> สียแต่กองมองงามเอาเอา,ายล้งลงไปทำไม่ายล้งลงทันนี่จับโปได้เลยนี่ มาแม่ที่ถ่ายรูถ่ายรูปให้คนงามก่อนเลยนี่ก็ได้มาเลยสองสี่ปกเจ็ดหน่วยเอ้ยสองไม่สองสี่ปกแปดหน่วยกินคนละสี่หน่วยจะคลองเป็นลงให้ยเป็นตะเมื่องเลยุมเหนาวจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยสิเป็นเม็ดเป็นกัมอยากกินของเขาก็ยังสใ่เขาเลยหังลย ปาปลาแซ่บะบะรีมังบัวนี่บัวขึ้นชชดๆมันหวานเนาะนสะอ่อนงามมามุมใดอีกนี่มุมนี่มุมแดดแดดดูมุมแดดบนด,ด,ด,ดูจะกือมากับคนหมักเซลฟี่เนี่ยนี่นุ้ยว่าสีกินตามหุงกับบริกินซ้ำ แม่เพินแกงม,ม้มัยิแกงมไม้เอามาอนี่มื่อน่าจังตามคนก็ลืมกระปุ้นอีกงามเหมือมุมนี้นะแ,นนแ,แล้วพี่น้องแซ่บยังพอดีกินจกมิดแต่ก็ต้องแซ่บนะแหละบอกว่ามันปิดหมักหัวสุกอัาาน,านนี้ก็ยากงานแน่นานลมแห้ยข้าวหนาหนา กินพวกทอดค่ะแกงแตะเวนพด่น้อาจจะตั้งสามโมงสี่โมงกันแล้วกลับแล้วกินทอดเป็นเบนดแห้งค่ะม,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 มันพอ,อ,อดคือักเลเราเปิดกินแกงใหม่ ไปใส่ก่อนทำไม่ได้หรือเน้าในบา้านบ้านเฮาหนาวบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อคิดเอาไว้ต้องใส่ต้องใส่แน่ๆ มากินเก่งมาไหมน้องกันเด้อพี่น้องมัเนี้เบิง่งจองจองปลาเก้งมาไมมผู้สาวเบิง่งคอคุดคุบลุมอยู่เปิดเก้งลายอะไรพี่น้องเมษาหนุยเกงเกง้งลายอะไรอะนี่ขนาดกินไปแล้วลลายคนหนึ่งน้องเหลืออ,ญญา,อยายะซัมเนีย,นอนย,นอยอยู่เก้งลายอะไรนี่เนาะโซนุยเผนยังบบยิวเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่น,นกินววงเว้นนี่ เ่ิดกับชิบากอัมบลายเนาะทักเอาหน่อยหนึง่งยันกินโบเบิร์แม่สนุยงแกงลายอะลีพี่นอ้องเพื่อนเผนดลายคนกับแกงลายก็ยังเบิดอยู่จองกับคากอติหมอบักใหญ่หนุ่มผูกเพื่อนคอยแกงหมอใหญ่ทานี้ชิกินเบิดนะพี่นอ้องเพื่อนเผุดแกงปิดหมักห้องกันหมูหรือว่าคนเพื่อนไกไม่มากินเนาะแกงลายก็เบิดเฮือนผิด แต่ตอนนี้นะยังโบเบิสอยู่พี่น้องชิมก่อแแนแซ่บนะพี่น้องขนาดเย็นนียังแซ่บอยู่มันกินตอนหอนี่ให้กินผักเวลาจะโบมีผักเมี่ยงนะแซ่บพี่น้องเม็ดสนุยแกงกระสนุยแกงนี่ชุดยอดเลยเผืนเห็ดกินแซ่บเนื้เฮือนเพืน่อนะเห็ดกินยังกระแซ่บแซ่บตามขุ่นตามยังกระแซ่บ อืมอ่ายาคองคนยังโมยา่านนอืมเข่า,นา,นานจนบดตีบปิดโพเข่าจนบดตีบความาเสพมีพักเมียงก็้ฉขังอ่ะ อันนี้จะเป็นตอดงูับนงวงูเอ็นงัวไม่ลายกินแกงละไม่เด้อ งไม้พี่น้องนี่พักเหมี่ยงคือนิแซ่บยินคนเดียวพี่น้อง Càng lai ở đi nội này Mồm ngày ขึ้นข้กากันือสดใสสดใสม,มีคาตังตง้งโองเด้อพ่อแม่กน้องเอามือจับเอาข้างของหับ นั่งมน่ารอนอุ่นนะน่ะเนาะนอนเย็นเย็นตอนนี้ก็กินยาเป็นทีม่อแล้วเ้อทุกคนเนาะกระแสบลายพี่น้องก็กินเบิดเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรเด้อเนาะก,กับมาลินน้ำหมูเนาะนลิน,น้ำเ้านุ่ยแหละ เปิี่นกับําอิทกะว่าสีตํามะฮุงเมี่ยงข้าวปุ้นแต่คนลืมเอาข้าวปุ้นมาเนาะกันเลยบริกินกินแกงน่อไม้แทนพี่น้องเพราะว่าแม่เผิ่นแกงน่อไม้ปลาไว้เนาะข่อนจะกินแล้วแล้วตอนนี้ก็ได้ก็ที่ได้มืออะไรต่าก,ก็ได้พี่น้องมือหนาจากซิมาริ้นมเผิ่นใหม่เนาะกะคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เ่นอเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม้วก็ผานเิ่นโฆษณาพเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อเนาะคลิปหน้าพบพ่อกันไหมสบายดีพี่น้อง